สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ดิฉันใช้หมูประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กรัม ตีไป แปดร้อย กรัมแล้วกันนะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ โอเค เรา เราก็จะต้องมาล้างหมูก่อนนะคะ โดยใช้เกลือช่วยในการดับความคาวนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ขยำขยำมันกับหมูนะคะ ให้เกลือมันละลายนิดหนึ่งนะคะ นี่คลุกเคล้าเข้าไป เสร็จแล้วแล้วก็ล้างน้ำเปล่าเอาเกลือออกนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เราก็มาสะเด็ดน้ำให้น้ำมันออกหมดๆนะคะ แล้วเราจะมาหมักกันนะคะ ค่ะ หมักเราก็จะใช้น้ำปลาประมาณ หก ช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้ไม่ได้เค็มมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบเค็มให้เพิ่มไปอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าดิฉันจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อ่า ใส่ไปเลยนะคะ หก ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วแล้วก็มาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำดิฉันใช้น้ำตาลทรายแดง สอง ช้อนชานะคะ ใครมีน้ำตาลทรายขาวอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ สอง ช้อนชาเช่นกันนะคะ ใครที่ใส่น้ำปลาเพิ่มไปนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ แค่นี้ก็หวานพอแล้วนะคะ แล้วก็นวดมันไปจนกระทั่งน้ำปลาหายไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลละลายและเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ ในการนวดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่แป้งกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ดิฉันใช้โกกินะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ค่อยๆใส่นะคะ ดิฉันใส่ สาม ช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็หลังจากนั้นดิฉันก็ใส่เพิ่มอีก สาม ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าจนกระทั่ง จนกระทั่งหมูเนี่ยมีลักษณะประมาณนี้นะคะ คือมันปกคลุมไปด้วยแป้งนะคะ จนทั่วเลยนะคะ แต่ถ้าใครใช้ หก ช้อนโต๊ะแล้วยังไม่พอให้เพิ่มได้นะคะ เพราะว่าบางทีหมูมันอาจจะเปียกน้ำมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แป้งเนี่ยนะคะ จะแบบเวลาทอดมันจะแบบเคลือบๆเฉยๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าหนามากนะคะ ใครชอบหนาให้เติมน้ำเปล่าไปอีก สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วค่อยใส่แป้งเพิ่มเข้าไปอีก ก็น่าจะประมาณ แปด ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งนะคะ เสร็จแล้วตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็ลงไปทอดนะคะ อันนี้ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปถึงสูงนะคะ ไฟต้องร้อนนะคะ แล้วค่อยลงเห็นไหมคะ ถ้ามันร้อนมันจะบุบบับบุบบับแบบขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำมันแตกนะคะ เพราะเราคลุกแป้งแล้วมันไม่ค่อยกระเด็นนะคะ มันไม่กระเด็นเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ใส่ไป ไม่ต้องคนนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ จนกระทั่งนะคะ มันออกสีเหลืองทองนะคะ เช่นนี้เราก็กลับด้านนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันเราไม่ได้ท่วมขนาดนั้นนะคะ กลับด้านเพื่อที่ว่าจะให้ได้กรอบทั่วกันนะคะ อ่านะคะ กลับด้าน ดิฉันไม่ได้ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีประมาณ ห้า ชิ้นเนาะ ไม่ได้ใส่ลงไปหมด ใส่ไปพอให้น้ำมันมันท่วมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ พอสีมันประมาณนี้ เข้มขึ้นมาหน่อย แล้วก็เอาออกมาได้เลยค่ะ ทอดนี่ใช้เวลานะคะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้เร็วนะคะ ต้อง ต้องใช้เวลาทอดนะคะ อืม แต่ไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะ กลับรอบเดียว โอเค เราได้หมูแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาหั่นให้ดูนะคะ นี่ ดูนะคะ อ่า มีเสียงกรอบดังกรุบกรุบกรุบ มันคือจะกรอบประมาณนี้ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้กรอบแบบ มากมายเวอร์วังนะคะ ก็กรอบ อ่า สำหรับคนที่ชอบแป้งเคลือบๆ ไม่ได้มาก สูตรนี้อร่อยเลยนะคะ แล้วดิฉันกินกับน้ำจิ้มแจ่ว ดิฉันก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาเยอะ แต่ถ้าคนชอบเค็มให้เพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ตั้งแต่ตอนแรกที่ฉันบอกนะคะ อ่า หั่นให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ เอาไป จัดจานกันเลยนะคะ อืม กินเข้าไป อ่า ไม่จิ้ม กินเข้าไปเลย <laughs> อ่า เสร็จแล้วค่ะ หมูทอดน้ำปลาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานนะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลย ข้าวเหนียวนะคะ หุงในไมโครเวฟนะคะ ออกมาสวยเชียวนะคะ แล้วก็ น้ำพริกนะคะ คั่วในกระทะนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็กินกับผักลวกค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม